Juggernaut พลังทำลายล้างที่หยุดไม่ได้ คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับฮัก เคนมาโก้ต้องทนทุกข์กับการที่ถูกพ่อทารุณ และวันหนึ่งเขาก็ได้ค้นพบวิหารลับที่อุทิศให้แก่ซิทูแลกผู้เป็นอมตะ มาโก้จึงใช้พลังของซิทูแลกเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นอวตารของ Juggernaut สิ่งมีชีวิตที่มีพละกำลังมหาศาล และความทรหดอดทนอย่างเหลือเชื่อ ในการเผชิญหน้ากันครั้งแรกฮักกลับกลายเป็นผู้ช่วยชีวิต Juggernaut ซะอย่างนั้น แต่แล้วฮักก็ต้องเข้าต่อสู้กับเขา เมื่อ Juggernaut คุกคามผู้บริสุทธิ์ทั้งสองต่อสู้กันมาหลายครั้งหลายคราและความสามารถของ Juggernaut ในการต่อสู้ได้อย่างยาวนาน แม้จะไม่ได้กินอาหารหรือดื่มน้ำก็ทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อและน่าเกรงขาม Juggernaut ไม่ได้มีแค่พละกำลังเท่านั้น แต่เขายังมีความสามารถในการสร้างสนามพลังที่แข็งแกร่ง ซึ่งทำให้เขาสามารถป้องกันการโจมตีอันรุนแรงของฮักได้ เรียกได้ว่าเป็นกำแพงเหล็กเคลื่อนที่ที่ยากจะทำลาย ความทรหดอดทนของเขา ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เขาเป็นศัตรูที่น่าเกรงขาม เพราะเขาไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ ต่อให้โดนฮักเล่นงานหนักขนาดไหน เขาก็ยังสามารถลุกขึ้นต่อสู้ได้อีกครั้งเสมอ Juggernaut คือคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อของฮักอย่างแท้จริง ด้วยพละกำลังที่มหาศาล ความสามารถในการสร้างสนามพลัง และความทรหดอดทนที่เหนือกว่ามนุษย์ทำให้เขาเป็นศัตรูที่ฮักต้องเจอกับความยากลำบากในการเอาชนะ การต่อสู้ของทั้งสองจึงมักจะดุเดือดและสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงอยู่เสมอ